เวลาที่น้องไปเจอการแก้ระบบสมการแบบนี้นะคะ แนะนำเลยให้น้องกำจัดตัวส่วนก่อนนะคะ ซึ่งตัวส่วนของเราคือ y กำลังสองให้น้องจัดการนำ y กำลังสองคูณตลอดสมการเลยนะคะนำ y กำลังสอง คูณตลอดสมการ นะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะพอเอา y กำลังสองคูณเข้าไปมันก็จะตัดกันหมดนะคะ y กำลังสองเจอ y กำลังสองเลขชี้กำลังบวกกันตรงนี้ได้เป็น y กำลังสี่ พจน์สุดท้ายคูณ y กำลังสองก็จะเป็น 13y กำลังสอง นะคะน้องก็จะได้สมการเป็น 36 บวก y กำลัง4เท่ากับ 13y กำลังสองจากนั้นให้น้องย้าย 13y กำลังสองมาอยู่ทางซ้ายมือนะคะเราก็จะได้เป็น y กำลัง4ลบ 13y กำลังสองบวกกับ 36 เท่ากับ 0 นี้พอเจอตรงนี้บางคนก็ติดอีกนะคะแนะนำเลยให้น้องไปสังเกตที่พจน์กลาง พจน์กลางของเราเป็น y กำลังสองนะคะฉะนั้นเราจะต้องทำตัวหน้าให้เป็น y กำลังสอง นะคะทั้งสองเล็บเลยเราก็จัดการแยก2เล็บเลยค่ะ พจน์กลางเป็น y กำลังสองตรงนี้ y กำลังสี่น้องก็จะต้องแยกเป็น y กำลังสองกับ y กำลังสอง พจน์สุดท้ายเป็น36อะไรคูณกันได้36บวกกันได้13ในที่นี้ก็คือ9กับ4ฉะนั้นเครื่องหมายเป็นลบลบทั้งคู่นะคะน้องก็จะได้คำตอบข้อแรกนะคะ y กำลังสองเท่ากับ9แล้วก็ y กำลังสองเท่ากับ4ฉะนั้น y เดียวตรงนี้น้องอย่าลืมนะคะว่าตอบคำตอบเดียวไม่ได้จะต้องตอบ2คำตอบก็คือค่าบวกแล้วก็ค่าลบน้องจะได้คำตอบมาเลยในฝั่งนี้ก็คือ3และลบ3ส่วนฝั่งขวามือก็คือ2และลบ2แบบนี้นะคะเรียบร้อยเลยค่ะ